สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องจ้า มื้อนี้มาเที่ยว มาซื้อของกับหน้าคุ้ม13เด้อค่ะเด้อ ปารีสแพทเซียมนะคะ มาเข้าร้านเอเชียมันมีอย่างแน่ไปชมกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า นี่มีเยอะแยะเลยค่ะ พี่น้องจ้า
เกียหละสะเดาเอา
ของขายมีเยอะเลยค่ะตะไคร้ ใบมะกรูด
สะเดาสวยๆ
นี่ค่ะ พี่น้องจ๋ามึง ผักหอมปี ผักหอมเปจ้ะ
สวยๆนู่นขิง
หอมเปงามๆเลยว่ะ หอมเปสวยๆเลย
ข่าขิง เฮ้ย
ดูสะเดาค่ะสะเดาสวยมากเลย มะละกอ
งามไหม
มะละกอพี่น้องจ้ะ โอ้มะละกอโอ้โลละ16 ยูโรคือกันตัวนี้เมีย มะละกอโลละ16 ยูโรพี่น้องเนี่ย
อันนั้นไม่ราคาถูกกว่า
แบบนี้4 ยูโร5 ยูโรพี่น้องจ๋าหน่วยปุ่มๆนี่เห็นปะ งามมากเลยค่ะนี่ยายศิริพรได้สะเดาไป1 ถุงพี่น้องอุ้ยดูเห็ดสิเพื่อนๆเห็ดก็สวยเยอะแยะเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ มีทุกอย่างเลยค่ะ มะม่วงก็มี มะม่วงสดจ้ะพี่น้องจ้ะ โลละ22 ยูโรนะคะนี่สตอก็มีค่ะเพื่อนๆค่ะ
เอาอันไหน
รู้เลย สตอ
สวยๆงามๆ
ขีดละ 5 ยูโรนะคะนี่แพ็ค100 กรัมนะคะ5 ยูโรเพื่อนๆ ถั่วพูกับมีจ้ะพี่น้องจ้ะ
อันนี้อหย่างนะ
นี่ถั่วพูงามๆจ้ะ
มีทุกอย่าง
ถั่วพูกินกับส้มตำนะจ๊ะเนาะ มะขามพี่น้อง ขาม4 ยูโรนะคะผักเยอะแยะเลยจ้ะผักบุ้งจีนพี่น้อง อันนี้ก็ต้นหอมนะคะงามๆเลยค่ะอันนี้ก็ผักแป้นจ้ะพี่น้องจ้ะงามๆทางนี้โหระพาพี่น้องจ้ะ
เหรอ
ดูพี่ โหระพางามๆเลยจ้ะกินกับลาบเนาะค่ะเนาะ ผักเยอะแยะเลยพี่น้องจ้ะ ของไทยเยอะแยะเลยนะคะไม่รู้จะเลือกเอาอะไรดี <laughs> โอ้เยอะ อยากกินมะม่วงเพื่อนๆเอามะม่วงไปลูกหนึ่งเนาะดูฝั่งนี้ที่เพื่อนๆแก้วมังกรลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องจ้ะ เห็นบ่ มะขามก็มีนะคะมะม่วงมะละกอเยอะแยะเลยค่ะ ลำไยก็มีนะคะพี่น้องจ้ามึงดู ลำไยนะคะโลละ8 ยูโรนะคะดูสิคะทางนี้ขายเป็นเนื้อเป็นกิโลเพื่อนๆค่ะเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยค่ะ นี่ผักบุ้งเพื่อนๆงามค่ะ ดูสิคะฝั่งนี้กล้วยฉาบพี่น้องค่ะ กล้วยฉาบก็มีเนาะค่ะสิบอนมาอีกร้านหนึ่งนะคะ มีขนุนด้วยนะคะเพื่อนๆ เยอะแยะเลยมีอ้อยจะมีอ้อยดูสิคะ ถั่วงอก เพียบเลยผักผักผัก ผักแล้วก็เห็ดนะคะเพื่อนๆดูผักสิคะของทะลุนทนนึกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมันสิคะ ของเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้จะเป็นขิงค่ะพี่น้องขิงน้ำแท้ ถั่ว มะเขือ มะเขือฝั่งนี้ก็เป็นพริกนะคะพี่น้องคะดูสิคะ พริกมะเขือพวงนะคะ ผักไทยเยอะเลยพี่น้องเอ้ยสอนจ้ะ สอนดูมะละกอพี่น้องเอ้ยหลายคักหลายเนี่ยสอนบ่จ้ะ โอ้โหหมึกยักษ์พี่น้องค่ะเบิ่งหมดเบิ่งยักษ์โลละ 8 ยูโร
เห็นไหม
50จ้ะดูหัวผักกาดนะคะมึงดูถั่วพี่น้อง
เอาว่าที่ให้นะ
มึงเนี่ย3 ยูโร
แถวยายสิริพรนะแพง
10นะ ยานางก็มีพี่น้องจ้ามึงเนาะยานางเนาะค่ะเนาะเอา สีลาว2 กรัม 1 ยูโร 50นะคะ ดูร้านขายเนื้อพี่น้องถูกๆด้วยค่ะเด้อ หลายคักมึง ร้านขายเนื้อค่ะเชอรี่ พี่น้อง เชอรี่จ้ะเชอรี่ดำปืดเลยเยอะแยะไปหมดเลยจ้า ลิ้นจี่ค่ะลิ้นจี่ผลไม้เยอะแยะเลยโอ้ยสะอ๋อย่างออกมาแล้วจ้ะซื้อของออกมาแล้วก็ได้หลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ก็ พาเที่ยวเนาะค่ะเนาะพาเที่ยวนี่ในปารีสเขต13เนาะ เบิ่งตึกพี่น้องมื้อนี้อากาศดีบ่หนาวปานใดเด้อค่ะเด้อ ปารีสวันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะมีแดดเด้อค่ะเด้อชมตึกไปพร้อมเด้อค่ะเด้อ พา ชมของเอเชียชมตึกเนาะ ทางฝั่งนี้ก็มีแต่ ร้านขายของเด้อค่ะพี่น้องค่ะทางนี้ก็สิเป็นร้านตั้งแฟทางเข้าไปนี่เนาะค่ะเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นร้านอาหารขายของเนาะค่ะเนาะนี่ ผู้ใดมาก็สิมาทางนี้แหละใครจะมาซื้อของเอเชียต้องมาฝั่งนี้นะคะ ยิ่งกว่ากรุงเทพอีกพี่น้องจ้า <laughs> ขายของเอเชียเต็มเลยค่ะเด้อทางนี้นะ ผู้ใดอยาก มาปารีสก็ต้องมาเขต13นะคะเด้อ นี่แหละกระทายให้เบิ้งนิดน้อยเนาะค่ะเนาะยายสีฟอนใครเบิ้งนิดน้อยแหละขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เล็กๆน้อยๆคลิปสั้นๆเด้อค่ะเด้อ อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้ยายศิริพรทำคลิปด้วยนะคะเพื่อนเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนเก่าก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายค่ะ